อายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบแปด น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร กีฬาที่เธอชอบคือแบดมินตัน และอาหารที่เธอโปรดปรานมากที่สุดคือไข่เจียวหมูสับค่ะ และชายในอุดมคติของเธอ สูง ขาว มีความสามารถด้านกีฬา ความฝันในอนาคตของเธอคือคุณครู คติประจำใจ ความพยายามคือหนทางแห่งความสำเร็จ ชุมชนวัดท่าศรีคุณส่งเข้าประกวดค่ะ
คชมุก ชื่อเล่นปูเปรี้ยว อายุ สิบแปด ปี สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก น้ำหนัก สี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร กีฬาที่ชอบปิงปอง อาหารที่เธอโปรดปรานคือส้มตำ ชายในอุดมคติไม่เข้าประกวดครับ
ขอเสียงกองเชียร์แต่ละชุมชนด้วยนะคะ และหมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขสาม นางใสนะคะ อายุ สิบหก ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาที่โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสาม สามสิบเจ็ด น้ำหนัก สี่สิบสอง กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร แบดมินตันคือกีฬาที่เธอชอบ ส้มตำไก่ย่างคืออาหารที่เธอโปรด ชายในอุดมคติรักครอบครัว และมีภาวะความเป็นผู้นำ ความฝันในอนาคตเธออยากเป็นคุณหมอ คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด ชุมชนตลาดสดส่งเข้าประกวดค่ะ
และสาวงามหมายเลขสี่ครับ นางสาวปุญญบุตรชาเครือ หรือน้องจิ้มลิ้มครับ อายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สกลนคร สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร กีฬาที่เธอชื่นชอบคือวิ่งอาหารที่เธอโปรดคือข้าวผัด ชายในอุดมคติเป็นสุภาพบุรุษ ความฝันในอนาคตของเธออยากเป็นคุณครูนาฏศิลป์ คติประจำใจความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ชุมชนที่ว่าการอำเภอส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะและหมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขห้าค่ะ สิบหก ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาที่โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาค่ะ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร กีฬาที่ชอบคือวอลเลย์บอล อาหารที่โปรดคือส้มตำและแกงหน่อไม้ ชายในอุดมคติกตัญมีความกตัญญู มีความรับผิดชอบ ความฝันในอนาคต อยากเป็นคุณอยากเป็นคุณคุณครูด้านการศึกษาพิเศษนะคะ คติประจำใจความกตัญญูกตเวทีจะทำให้เราไม่ลำบาก ชุมชนทุ่งสว่างส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขหกครับ นางสาวเฮดิเอลิน่าเชียมโพ ชื่อเล่นน้องเฮดี้ อายุ สิบหก ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟนาแก สัดส่วน ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ด น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโล ห้าสิบสาม กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร กีฬาที่เธอชื่นชอบ วอลเลย์บอล อาหารโปรดของเธอคือต้มยำกุ้ง ชายในอุดมคติต้องเหมือนคุณพ่อ ความฝันของเธออยากเป็นนักแสดง คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด ชุมชนบ้านส่งส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ นางสาวอัจจิมามุ่งหน้าที่หรือน้องลูกแพร อายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันกสามัคคีวิทยา สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบแปด น้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร กีฬาแฮนด์บอลคือกีฬาที่เธอชอบ อาหารที่โปรดคือก๋วยเตี๋ยว ชายในอุดมคติของเธอจะต้องสูง เก่งและขยัน ความฝันในอนาคต เธออยากเป็นเภสัชกรหญิง คติประจำใจ ความล้มเหลวทำให้เราค้นพบความแข็งแกร่งภายในจิตใจ ชุมชนประชาสุขสันต์ส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวงามหมายเลขแปดครับ นางสาวเบญจวรรณดอนลาดพันธ์ หรือว่าน้องโบ อายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร กีฬาที่เธอชื่นชอบคือกีฬาวอลเลย์บอล อาหารโปรดของเธอคืออาหารอีสานทุกประเภท ชายในอุดมคติของเธอมีทัศนคติที่ดีและมีความเป็นผู้นำ ความฝันในอนาคตของเธออยากเป็นพยาบาลทหารบก คติประจำใจของเธอไม่มีอะไร ชุมชนกกแคนส่งเข้าประกวด
ลำดับต่อไปนะคะ หมายเลขเก้าค่ะ นางสาวมัทุรดาธารารมน้องใบบัว อายุ สิบหก ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาที่โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยานะคะ สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบหก น้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร บาสเกตบอลและฟุตบอลคือกีฬาที่เธอชอบก๋วยเตี๋ยวคืออาหารที่เธอโปรด ชายอุดมคติ ทัศนคติดี อบอุ่น มีความเป็นผู้นำ ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ความฝันในอนาคตเธออยากเป็นนักร้อง คติประจำใจอย่าเก็บอดีตมาทำร้ายตนเอง แต่จงหัดที่จะเรียนรู้จากมัน ชุมชนไผ่สีทองส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวงามหมายเลขต่อไปครับ สาวงามหมายเลขสิบ นางสาวพุทธิดา วงศรีใส หรือน้องสตาง อายุ สิบห้า ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบสอง น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร กีฬาที่เธอชื่นชอบคือกีฬาแบดมินตันอาหารโปรดของเธอคือหมูกระทะ ชายในอุดมคติของเธอคือ สูงกว่า อบอุ่น โตกว่า ทัศนคติดี ความฝันในอนาคตของเธออยากเป็นนักแสดง คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ชุมชนนาแกพดุงราชกิจเจริญส่งเข้าประกวดครับ
กองเชียร์ล้นหลามนะคะ สำหรับท่านใดที่จะเชียร์สาวๆของเราสามารถให้กำลังใจได้จากพวงมาลัยนะคะ เธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบหก น้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม สูงหนึ่งคือกรีธา อาหารที่โปรดคือแกงอ่อมหวาย ชายในอุดมคติ ไม่มีสเปคที่ครองใจ ขอแค่เป็นคนดีรักครอบครัวเราและรักเรา ความฝันในอนาคตการครูปฐมวัย คติประจำ
และสาวงามหมายเลข สิบสอง นางสาวณัฐพัฒน์วังทพันธ์ ชื่อเล่นว่าน้องออน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สัดส่วน สามสิบหก สามสิบ สามสิบแปด น้ำหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร กีฬาที่เธอชื่นชอบคือแบดมินตัน อาหารโปรดของเธอคือผัดไทย ชายในอุดมคติของเธอเป็นสุภาพบุรุษ มีความเป็นผู้นำ ความฝันในอนาคตของเธออยากเป็นคุณครู คติประจำใจการตัดสินใจเป็นจุดเริ่มต้น ชุมชนโพนสว่างส่งเข้าประกวดครับ